แมวในสังกัดบ้านผู้กองแขกกับแมวจรนะคะ มาถึง อี พี ที่สี่ เป็น อี พี สุดท้ายกันแล้วนะคะ หมายเลข ห้าสิบสี่ คือน้องมะลินะคะ น้องมะลิตัวนี้นะคะ ก็เป็นแมวจรที่เลาะริมรั้ว มาตอนดึกๆด้วยนะคะ มาตอนสักห้าทุ่มไปแล้วนะคะ เพื่อมาร้องขออาหารแบบนี้ แล้วเขาก็จะมองเข้ามาในบ้านเรานะคะ ซึ่งน้องแมวในบ้านเราเนี่ยก็แตกตื่นกับแขกแปลกหน้าที่มานอกบ้านตอนดึกๆ ก็ดูน่าสงสารนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขามองเข้ามาเนี่ย น้องแมวจรเหล่านี้เหมือนอยากจะบอกว่าอิจฉาน้องแมวที่อยู่ในบ้านเราจังเลยที่มีที่นอนอุ่นๆนอนมีอาหารกินนะคะ แต่เขาเนี่ยกลับต้องเป็นแมวจรเร่ร่อนแบบนี้นะคะ น้องๆในบ้านเนี่ยก็จะแอบมองออกไปข้างนอกไปดูพ่อดอกมะลิของเรานะคะ ตอนแรกเนี่ยน้องมะลิเนี่ยนะคะมีเพื่อนบ้านเนี่ยที่บ้านติดกันที่รับแม่แดงสุริยาไปเนี่ยขอรับที่จะรับพ่อดอกมะลิเนี่ยไปเลี้ยงที่ต่างจังหวัดทางเหนือนะคะ ไปอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่ สุดท้ายก็ไม่ได้ไปนะคะ หมายเลขห้าสิบห้านะคะ ก็คือน้องฟ้าหลังฝนตัวนี้นะคะ น้องแมวที่เจ้าของเนี่ยทำร้านอาหารตามสั่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งร้างไปเป็นปีนะคะ ส่วนน้องฟ้าหลังฝนเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่ร้านอาหารร้างริมถนนแห่งเนี้ยเพียงตัวเดียวนะคะ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปกับรถสิบล้อกับกับแฟนของเขาเนี่ยนะคะ จะชอบแวะมาให้อาหารตอนดึกๆผ่านมาตอนไหนเนี่ยก็ต้องมาแวะ เขาบอกว่าผ่านมาตอนเที่ยงคืน น้องฟ้าหลังฝนก็นั่งอยู่ในร้านอาหารร้างเนี่ยตัวเดียวเงียบๆนะคะวันที่ผู้กองไปเจอเขาเนี่ยนะคะ ตอนแรกเนี่ยพอพอดีไม่ได้อยากไปรับแมวเพิ่ม แต่ว่าพอดีจุดที่น้องฟ้าหลังฝนอยู่เนี่ยเป็นเส้นทางผ่านที่ผู้กองจะต้องไปอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ พอไปเจอเขาเนี่ยเขาก็วิ่งมาตามเหมือนรู้จักกันเลยนะคะ เหมือนอยากจะขึ้นรถเลย ก็เลยตัดสินใจรับน้องฟ้าหลังฝนนะคะ สภาพที่อยู่เนี่ยก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วพอผู้กองรับน้องฟ้าหลังฝนมาเนี่ยปรากฏว่าเขาเนี่ยขยายเส้นทางนะคะ ซึ่งมีรถยนต์หนักๆที่บดถนนเนี่ยวิ่งผ่านไปมาซึ่งผู้กองขับผ่านเนี่ยก็เห็นนะคะ ก็ยังนึกถึงเลยว่าถ้าหากน้องฟ้าหลังฝนยังอยู่ตรงนั้นคงตกใจกับเสียงรถยนต์ที่หนักๆที่บดบรรทุกบดถนนให้เรียบนะคะ แล้วก็มีการขยายถนนด้วย หมายเลขห้าสิบหกนะคะ น้องหมูสามชั้นตัวนี้นะคะ น้องหมูสามชั้นเนี่ยก็เป็นแมวจรที่เลาะริมรั้วมาแต่ว่ามาตอนกลางวันนะคะ สำหรับน้องหมูสามชั้นเนี่ยจะมาตอนกลางวัน แล้วก็ดูเป็นแมวที่ดูไม่ได้ผอมมากนักดู แต่ว่าเนื้อตัวเนี่ยสกปรกมอมแมมมาก แล้วเขาจะชอบมองเข้าไปในบ้านอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในบ้านเนี่ยก็จะมองออกมานอกบ้าน เขามองเข้ามาเนี่ยแววตาเนี่ยน่าสงสารมาก รู้สึกว่าเขาคงอิจฉา แล้วก็อยากจะอยู่สบายเหมือนน้องแมวในบ้านนะคะ ก็ชอบมองกันไปมองกันมาแบบเนี้ยทุกครั้งที่มานะคะ ผู้กองก็ให้อาหารอยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะคะ กว่าจะตัดสินใจที่จะลองจับตัวเขาดูว่าเขาจะให้จับไหมนะคะ แล้วเวลาที่ตอนแรกๆก็ไม่คิดว่าจะจับได้ง่ายดายอย่างเงี้ย เพราะเวลาที่วางอาหารให้เนี่ยเขาจะวิ่งหนีนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกลัวเรามากๆนะคะ แต่ด้วยความที่เห็นตรงโคนหางเนี่ยมีแผล แล้วตามลำตัวเนี่ยมีแผลท่าทางจะ ชอบทะเลาะเบาะแว้งกับแมวจรหรือว่าหมาจรทั่วไปไม่เบานะคะ ดูลักษณะแล้วไม่เบาเลย
ทำไงดีเอาไปไหนอะดูเนี่ยมีแผลเนี่ย
อืม
แผลอะไรเนี่ย
ตัวผู้ตัวเมียถ้ามัน
ในวันที่ตัดสินใจจับเนี่ยพอจับได้เนี่ยเช็คตามตัวเนี่ยแผลเต็มเลยนะคะ ทั้งที่คอที่คอที่โคนหางเนี่ยเป็นแผลเป็นหนองจนแทบหางจะถ้าทิ้งไว้นานเนี่ยหางน่าจะเป็นหนองแล้วก็อาจจะหางขาดได้นะคะ พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยแล้วก็คุณหมอก็ช่วยขัดสีฉวีวรรณส่วนหนึ่งผู้กองก็กลับมาอาบน้ำให้ พออยู่สักพักหนึ่งเนี่ยตัวก็อ้วนกลมขึ้นแล้วทีเนี้ยจะต้องแยกเขาไว้ในกรงนอกบ้าน พอดีบ้านเราเนี่ยมีกรงกว้างอยู่กรงสองเมตรคูณสองเมตร เพราะว่าน้องหมูสามชั้นเนี่ยเป็นแมวค่อนข้างดุแล้วก็โหดทีเดียว ลองเอาเข้าไปในบ้านเนี่ยเขาจะชอบเอ่อวิ่งไปแถใส่หาเรื่องตัวนู้นตัวนี้นะคะ ก็เลยค่อยๆปรับพฤติกรรมโดยการเอาเข้ามาในบ้าน เวลาที่ผู้กองอยู่บ้าน เวลาถ้าผู้กองออกไปทำงานหรือไปนอกบ้านเนี่ย จะให้เขาอยู่ในกรงนอกบ้านนะคะ ไม่ก็ปล่อยเดินเล่นภายในบ้านกับน้องหมาใส่สายจูงบ้างแบบนี้นะคะ แล้วมีบางวันน้องหมูสามชั้นเนี่ย สีจะเหมือนน้องบัวลอยมาก บางวันเนี่ยนะ ผู้กองก็จับผิดตัว เอาน้องบัวลอยเนี่ยไปขังไว้ในกรง แล้วก็ทิ้งน้องหมูสามชั้นไว้ในบ้านเป็นวันๆเลยนะคะ แล้วก็ออกไปทำงาน พอกลับมาเนี่ยพอมาเปิดกรงดูถึงรู้ว่าผู้กองเนี่ยหยิบผิดตัว เอาน้องบัวลอยเนี่ยไปขังไว้ทั้งวัน แล้วก็เอาน้องหมูสามชั้นเนี่ยไปทิ้งไว้ในบ้าน ก็ไม่รู้ว่าระหว่างที่ผู้กองไม่อยู่บ้านเนี่ยทะเลาะกับใครไปบ้างนะคะ แต่ว่าพอเอ่ออยู่นานไปเนี่ยเขาก็เริ่มปรับพฤติกรรม วิธีการของผู้กองเนี่ยหลายๆท่านชอบถามผู้กองมากๆ แล้วก็โทรมาถามก็มีว่าทำยังไงให้น้องแมวที่ดุๆหรือรับเข้ามาใหม่เนี่ยเข้ากับน้องแมวในบ้านได้นะคะ วิธีการของผู้กองคือพูดคุยกับเขานะคะ บอกกับเขาเลยว่าอย่าดื้ออย่าดุนะคะ แล้วน้องหมูสามชั้นเนี่ยนะคะ ก็ผู้กองเพิ่งรับออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้เองอยู่โรงพยาบาลสิบกว่าวันเลยภาพก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ แล้วก็แยกเขาไว้ตัวเดียว หมายเลขห้าสิบเจ็ดนะคะ ก็คือแม่มณีตัวนี้นะคะ นี่คือบ้านเดิมของแม่มณี แล้วที่มาที่ไปรู้จักแม่มณีก็คือตัวนี้คือน้องหักหน้าสภาพหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเจ้าของเขาเนี่ยขอความช่วยเหลือมานะคะ เราตอนนั้นน่ะมีคุณแหม่มรองประธานกรรมการบริษัท The World Class ช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาน้องหักแมวตัวเมื่อกี้จนหายดีจนตาสามารถมองเห็นได้ แล้วก็มีสภาพร่างกายเหมือนแมวปกติเลยนะคะ หัวที่บวมโตก็ยุบลง ส่วนแม่มณีเนี่ยคือตัวที่อยู่ในบ้านนี้นะคะ ซึ่งวันนั้นที่ผู้กองไปเนี่ยปลอกคอสีม่วง ซึ่งผู้กองไปเนี่ยผู้กองก็ไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งเนี่ยผู้กองจะต้องรับแม่มณีมานะคะ เดี๋ยวที่ผู้กองอุ้มวันนั้นวันแรกที่เจอกันเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าต่อมาเนี่ยผู้กองกลับจะต้องมาเป็นผู้รับอุปการะแม่มณีตัวนี้นะคะ ที่ไปเจอสภาพบ้านของน้องผู้หญิงคนนี้นะคะ จริงๆน้องผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบแล้ว แล้วก็ไม่ทำงานทำการอะไร แล้วก็ขอขอเงินจากพ่อพ่อกับแม่ ซึ่งทำงานก่อสร้างนะคะ เดือนละ หนึ่งพัน บาทเพื่อมาดูแลน้องแมว แม่มณีเนี่ยถูกส่งตัวเข้ารักษา ที่โรงเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็รีบผ่าตัดด่วนเพื่อเอาเอ่อลูกในท้องสี่ตัวซึ่งตายแข็งแล้วก็ตายมาเป็นเดือนแล้วนะคะซึ่งผู้กองไม่รู้ว่าแม่มณีเนี่ยทนได้ยังไงเจ้าของเนี่ยเจ้าของเดิมเขาเนี่ยฉีดยาคุมแม่มณีนะคะระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยนะคะสิบกว่าวันแล้วผู้กองก็ถามทางโรงพยาบาลว่าเจ้าของเดิมเขาเนี่ยมาเยี่ยมบ้างไหมเขาไม่มาเยี่ยมเลยนะคะเจ้าของเดิมซึ่งผู้กองผู้กองก็โทรไปถามเขาว่าทำไมไม่มาเยี่ยมแม่มณีเลยเขาบอกว่าลืมนะคะซึ่งทำให้ผู้กองรู้สึกสงสารแม่มณีมากแล้วก็เป็นที่มาของการที่พยายามจะขอแม่มณีมาดูแลเองนะคะหมายเลขห้าสิบแปดนะคะก็คือน้องวาเลนไทน์ตัวนี้นะคะน้องวาเลนไทน์ตัวนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในแมวที่ถูกเอามาทิ้งขยะจำนวนสามตัวนะคะแล้วก็หมายเลขห้าสิบเก้าน้องอีสเตอร์นะคะแล้วก็หมายเลขหกสิบก็คือน้องคริสต์มาสน้องแมวสามตัวนี้นะคะถูกผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเอามาวางไว้ในโรงรถบ้านผู้กองเขาบอกว่าน้องแมวสามตัวนี้ถูกทิ้งขยะอยู่ที่กองขยะแล้วเขาก็เข้ามาในบ้านผู้กองแล้วก็เอามาวางไว้ในโรงรถบ้านผู้กองในขณะที่รถไม่ได้อยู่บ้านนะคะผู้กองกลับเข้าบ้านมาตอนสองทุ่มแล้วลูกสาวผู้กองเนี่ยน้องลูกคลื่นเนี่ยก็เห็นว่ามีลังกระดาษเนี่ยวางอยู่กลางโรงรถแล้วก็หยิบออกเพื่อให้ผู้กองเนี่ยเลี้ยวรถเข้ามาจอดในบ้านนะคะโดยที่ไม่เห็นเลยว่าในลังกระดาษนั้นมีลูกแมวสามตัวนะคะจนเช้าเจ็ดโมงกว่าเนี่ยผู้กองถึงได้ยินได้ยินเสียงหมาเห่าก็ไปดูถึงได้เห็นลูกแมวสามตัวนี้นะคะส่วนแม่มณีนะคะด้วยความที่เขามาจากบ้านแมวที่ชื่อน้องหักตัวนั้นซึ่งป่วยเป็นโรคเชื้อรานะคะซึ่งโรคเชื้อราตัวนี้สามารถติดกับคนได้ก็เลยทำให้ผู้กองเนี่ยต้องแยกแม่มณีเนี่ยอยู่นอกบ้านยาวๆเลยนะคะสองเดือนกว่าแล้วจนกระทั่งหมอบอกว่าต้องแยกให้อย่างน้อยสองเดือนแล้วถึงจะเอาเข้ารวมที่บ้านได้ปรากฏว่าพอผู้กองกำลังจะเอาเข้าบ้านแล้วก็เจอลูกแมวสามตัวนี้นะคะที่ถูกเอามาทิ้งขยะแล้วผู้ชายคนหนึ่งเอามาวางไว้ในโรงรถบ้านผู้กองเนี่ยก็เลยลองเอาลูกแมวสามตัวนี้ใส่ไปในกรงของแม่มณีนะคะเผื่อแม่มณีเนี่ยจะช่วยเลี้ยงดูบ้างนะคะปรากฏว่าตอนแรกแม่มณีไม่ยอมรับเลยเอาแต่ขู่นะคะแล้ววันหนึ่งตอนสองทุ่มกลับมาถึงบ้านเนี่ยเห็นสภาพแบบนี้นะคะกรงที่ผู้กองเอาลูกแมวใส่ไปให้แม่มณีเนี่ยกระจุยเลยนะคะด้วยความที่น้องหมาเนี่ยได้ยินเสียงลูกแมวเนี่ยตัวเล็กมากร้องอีดอีดคงจะคิดว่าหนูก็พยายามจะตะกุยเพื่อจะเอาลูกแมวออกไปสังเกตเห็นข้างๆกรงที่ผู้กองใต้โต๊ะเนี่ยจะเห็นรอยเหลืองๆเนี่ยนะคะแม่มณีเนี่ยต่อสู้เพื่อลูกแมวสามตัวเนี่ยสู้กับหมานะคะจนกระทั่งอึราดเลยนะคะจากการที่ไม่รักลูกแมวสามตัวนี้เลยจากวันนั้นมาแม่มณีก็เลยรักลูกแมวเล็กๆสามตัวเนี่ยเป็นลูกรับรักรับรักเป็นลูกแท้ๆเลยนะคะแล้วตั้งแต่วันนั้นรักมากๆรักจนโตแล้วก็ดูแลเอาใจใส่อย่างดีนะคะวันนั้นเนี่ยใจหายใจคว่ำทีเดียวแล้วก็รีบเช็คว่าลูกแมวทั้งสามตัวเนี่ยอยู่ครบหรือไม่นะคะแล้วพอผู้กองเนี่ยพยายามที่จะติดตามหาคนที่เอาลูกแมวเนี่ยมาวางไว้ในโรงรถท้ายก็ทราบนะคะว่าทำงานในส่วนราชการแห่งแห่งหนึ่งใกล้ๆบ้านผู้กองนะคะแล้วการเลี้ยงลูกแมวเล็กๆแบบนี้นะคะจะต้องตื่นมาป้อนนมกันทุกสามชั่วโมงเลยนะคะแล้วก็เลี้ยง ทั้งสามตัวเนี่ยด้วยด้วยนมแพะนมขวดนะคะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยผู้กองก็เห็นเขากินอาหารได้ก็ให้กินจนเยอะเกินไปจนกระทั่งทำให้น้องวาเลนไทน์เนี่ยท้องอืดแล้วก็ป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ
มาแล้วลูก นะเอ๊ะจำได้จำได้ จำได้แล้วลูก
เลี้ยงน้องๆสามตัวเนี่ยด้วยนมแพะนะคะชงอ่าชงทีใส่ขวดทีนึงต้องต้องสามขวดแบบนี้นะคะแล้วก็ฝึกให้เขาดูดเองนะคะแล้วก็ฝึกให้เขานอนเปลบ้างแล้วก็เลยทำให้เป็นที่มาของการนอนเปลนะคะแล้วผู้กองก็ช่างขยันซะด้วยนะคะ
โอ้ โอ้ลูกหนูอยู่นี่ก่อนโอ้
เย็บเปลได้ทุกสีทุกวันเลยนะคะจนกระทั่งลงไปในแพลตฟอร์มหลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยก็เป็นที่ฮือฮาแล้วก็ยอดวิวสูงมากๆบาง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 แพลตฟอร์มเนี่ยยอดวิวเป็นล้านๆวิวหลายๆล้านวิวเลยนะคะสำหรับคลิปที่น้องๆนอนเปลกันเป็นที่ชื่นชอบแล้วก็สนุกสนานกันแหละนะคะยิ้มกันไปกองก็ดูแลเขามาเรื่อยๆนะคะตอนนี้น้องๆเนี่ยอายุหนึ่งขวบแล้วนะคะส่วนแม่มณีเนี่ยก็ยังคงรักลูกน้อยสามตัวเขาเนี่ยไม่ห่างกายเลยนะคะน้องวาเลนไทน์น้องแม่มณีแล้วก็น้องคริสต์มาสน้องอีสเตอร์นะคะส่วนหมายเลขหกสิบเอ็ดตัวนี้นะคะก็คือแม่ขนมนะคะแม่ขนมเนี่ยนะคะก็เป็นที่มาของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งติดต่อผู้กองมาบอกว่าเจอน้อง มีน้องแมวเนี่ยถูกทำร้ายผู้กองก็เลยบอกว่าทำไมไม่แจ้งความเขาก็บอกว่าคนที่ทำร้ายแมวของเขาคือยายของเขาเองนะคะเรียกว่าเกิดปัญหาในครอบครัวซึ่งเด็กเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะคะผู้กองก็เลยขับรถไปที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะแล้วก็เพื่อไปช่วยลูกแมวแม่แมวแล้วก็ลูกแมวคลอกเนี้ยมาที่กลับมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะซึ่งเด็กคนนั้นน่ะไม่อยู่ส่งแมวเลยเพราะว่า กลัวว่าตัวเองจะร้องไห้ก็ให้แม่เขาเนี่ยเป็นคนส่งแมวให้ผู้กองนะคะจนในที่สุดเนี่ยผู้กองก็รับแม่ขนมกับลูกน้อยทั้งสามตัวมาก็คือน้องอีหลาน้องอีหยางวะและก็น้องคิดฮอดนะคะก็โชคร้ายเมื่อปีที่แล้วนี่เองนะคะบ้านเราเนี่ยโดนหัดเล่นงานเริ่มติดมาตัวแรกคือจากน้องก้านมะยมนะคะแล้วตัวที่จริงๆแล้วตอนระหว่างที่ระบาดเนี่ยน้องๆติดหัดกันเป็นสิบๆตัวเลยนะคะแต่ว่าตัวที่ติดแล้วก็จากไปเนี่ยก็คือน้องอีหยางวะกับน้องคิดฮอดนะคะซึ่งผู้กองเสียใจมากแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะระหว่างที่กำลังรักษาเนี่ยผู้กองเอาทีมหมอเนี่ยมาลงที่บ้านผู้กองเลยนะคะสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยคุณหมอทั้งทีมงานเลยนะคะทั้งผู้ช่วยด้วยอยู่ที่บ้านเรา ทุกสามวันเลยนะคะเพื่อมาเช็คตัวไหนเนี่ยติดเพิ่มบ้างนะคะแล้วที่เห็นหิ้วกันอยู่เนี่ยก็คือเครื่องพ่นยา
ยามาเปลี่ยนค่ะสองเครื่องที่มันช็อตนะคะ
เพื่อให้น้องๆเนี่ยสูดดมเข้าไปแล้วเพื่อรักษาอาการหวัดแล้วก็อาการของหัดเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเราพยายามเต็มที่ที่สุดแล้วแต่มีน้องแมวในบ้านเราเนี่ยที่จากไปด้วยโรคหัดเนี่ยในช่วงที่หัดลงบ้านเราเนี่ยสามตัวนะคะว่าทั้งลูกทั้งหลานทั้งพี่ลูกคลื่นทั้งพระโลมานะคะแล้วก็พี่ซันนี่น้องรัตวันเนี่ยก็ช่วยกันทุกอย่างนะคะแล้วพอต่อมาเนี่ยนะคะก็มีรายการ
จะเห็น
มีข่าวดีมาบอกช่างไทยรัฐทีวีเนี่ยติดต่อผู้กองมานะคะ เพื่อขอสัมภาษณ์พูดคุยในเรื่องที่ว่าทำไมผู้กองถึงรักน้องแมวจร รักน้องหมาจร แล้วก็ช่วยเหลือกันมากขนาดนี้นะคะ ติดต่อไปสัมภาษณ์เนี่ยตอนที่ทางช่องไทยรัฐทีวีติดต่อมาเนี่ยตอนนั้นเรามีแมวแค่หกสิบตัว เขาก็ตกใจมากแล้วว่าเรามีแมวตั้งหกสิบตัวนะคะ แต่พอหลังจากไปออกรายการทีวีแล้วเนี่ยมันไม่จบแค่นั้นนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยนะคะ ให้เงินผู้กองมาจำนวนหนึ่งนะคะ ซึ่งแล้ววันนั้นเนี่ยท่านบอกว่าช่วยพา อ่ามืดแล้วนะคะ สองสามทุ่มแล้วท่านบอกว่าช่วยพาเขาเนี่ยไปเติมแก๊สหน่อยนะคะ แล้วเขาก็จะขับรถกลับบ้าน ปรากฏว่าผู้กองออกไปที่ปั๊มน้ำมันแห่งเนี้ยไปพาท่านผู้ใหญ่ท่านนั้นไปเติมแก๊สเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้ผู้กองเห็นว่าตอนสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยทำไมปั๊มเนี้ยมีแมวจรเยอะจังเลยนะคะ ก็เลยใช้เงินจำนวนนั้นน่ะทำหมันน้องแมวจรที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้นะคะ ก็เป็นที่มาของหมายเลขหกสิบสองนะคะ ตัวนี้ก็คือแม่เต็มถังนะคะ แม่เต็มถังเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราทำหมันไม่ได้ เพราะว่าแม่เต็มถังเนี่ย คลอดลูกน้อยๆแล้วนะคะจำนวนสี่ตัว แม่เต็มถังเนี่ยไปคลอดลูกน้อยของเขาเนี่ยสี่ตัวไว้ในเครื่องปั๊มลมนะคะ ซึ่งน่าสงสารมาก ยุงก็กัด แล้วก็ผู้กองกลัวว่าอาจจะมีงูเหลือมหรือว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยเอาลูกเขาไปกินนะคะ แล้วน้องๆเด็กปั๊มเนี่ยจะบอกเลยว่าพอลูกแมวเหล่านี้พอเริ่มเดินได้เนี่ยจะถูกรถทับตายกันหมดนะคะ หรือว่าน้องแมวตัวใหญ่ก็เถอะนะคะ บางครั้งบางวันเนี่ยจะมีรถสิบล้อใหญ่ๆรถพ่วงเนี่ยมาจอดนอนค้างคืน แล้วแมวเหล่านี้ก็จะเข้าไปนอนในตัวรถพ่วงนะคะ แล้วพอรถพ่วงเนี่ยออกตัวตอนเช้าเพื่อจะไปทำงานเนี่ยก็ทำให้ทับลูกแมวเหล่านี้ตายไปเยอะแล้ว หมายเลขหกสิบสี่นะคะ ก็คือลูกของแม่เต็มถังก็คือน้องคีรีบูนนะคะ หมายเลขหกสิบห้าก็คือน้องเรนโบว์ หมายเลขหกสิบหกก็คือน้องฟุตตี้ น้องสามตัวนี้มีลักษณะใกล้เคียงกันมากถึงแม้ว่าจะเป็นแมวส้มแต่ว่าผู้กองสามารถแยกแยะได้ออกนะคะ เพราะว่าส้มยังไงเนี่ยก็มีความแตกต่างกันส้มเข้มส้มอ่อนนะคะ แล้วสังเกตน้องสองตัวที่อยู่ใต้ถุนบ้านหลังนั้นนะคะ ในขณะที่ผู้กองเข้าไปที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ผู้กองก็ได้ช่วยเหลือหาบ้านให้น้องแมวได้หลายคลอกเลย โดยพี่รุ่งที่สระปลายสวนรีสอร์ทเนี่ยรับน้องๆในปั๊มน้ำมันแห่งนี้ไปร่วมสิบกว่าตัวเลยนะคะ ซึ่งผู้กองก็ขับรถไปส่งด้วยตัวเอง แล้วน้องแมวตัวนี้นะคะก็คือน้องต่อมาผู้กองตั้งชื่อว่าน้องพิงแพนเตอร์ อ่าผู้กองเนี่ยรู้สึกถูกใจกับน้องแมวตัวนี้ตั้งแต่วันแรกเห็นแล้ว แต่ว่า อ่าเข้าไปอุ้มเขาตั้งแต่วันแรกเลย แต่ว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่ผู้กองจะพาเขากลับบ้าน แต่ณวันนี้เขาเด็กปั๊มโทรบอกผู้กองว่าเขาถูกรถชน แล้วก็อาการสาหัสทีเดียวนะคะ คุณหมอบอกว่าหางเนี่ยตายไปแล้วนะคะ ส่วนหางเนี่ยไม่ แล้วก็ขาหลังสองขาเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าจะฟื้นมาได้ไหม แล้ว ผู้กองก็เลยรับน้องพิงค์แพนเตอร์นะคะแล้วน้องตัวสีส้มเนี่ยก็คือน้องซิกเซนซึ่งเป็นพี่น้องกับน้องพิงค์แพนเตอร์ถ้าหากรับน้องพิงค์แพนเตอร์ไปตัวเดียวเนี่ยน้องซิกเซนเนี่ยก็อยู่ในจุดที่เสี่ยงต่อการถูกรถชนเช่นเดียวกันแล้วเขาเป็นพี่น้องกันแล้วก็เป็นลูกคลอกแรกของแม่เต็มถังนะคะหมายเลขหกสิบเจ็ดก็คือน้องพิงค์แพนเตอร์นะคะซึ่งต่อมาเนี่ยพอผู้กองทำการรักษาเนี่ยทุกอย่างหายเป็นปกติหมดเลยนะคะทั้งขาทั้งหางส่วนหมายเลขหกสิบแปดก็คือพี่น้องของน้องพิงค์แพนเตอร์ก็คือน้องซิกเซนนะคะน้องซิกเซนเนี่ยต่อมาเนี่ยผู้กองคลำที่หน้าอกมันเหมือนมีกระดูกอะไรสักอย่างโผล่ออกมานะคะผู้กองก็เอาไปให้หมอตรวจปรากฏว่าหมอบอกว่าน้องซิกเซนเนี่ยเคยถูกรถชนแล้วกระดูกเนี่ยจนกระทั่งกระดูกกระดูกเนี่ยประสานกันเองนะคะน้องซิกเซนเนี่ยสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็เนี่ยความความที่น้องเนี่ยอยู่ในปั๊มน้ำมันเนี่ยมันอันตรายมากๆนะคะนี้นะคะก็เป็นครอบครัวของแม่เต็มถังลูกทั้งสองครอกเลยนะคะอยู่รวมกันให้ถ่ายภาพน่ารักน่ารักนะคะแล้วหมายเลขต่อไปนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นใครนะคะก็มีวันหนึ่งนะคะลูกๆเนี่ยชวนผู้กองเนี่ยไปเที่ยวทะเลบางแสนนะคะแต่ในสมองของผู้กองเนี่ยมีอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนี่ยคอมเมนต์ออกบอกไว้ว่าที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองเนี่ยมีลูกแมวคลอกหนึ่งนะคะที่กำลังจะถูกขับไล่ออกจากปั๊มน้ำมันแล้วอาจจะถูกวางยาเบื่อได้ซึ่งเขาเคยจับไปรอบนึงแล้วแล้วทีนี้แมวพวกนี้กัดแม่บ้านนะคะถูกจับจับใส่กระสอบแล้วแต่ว่ากัดแม่บ้านแล้วก็เลยทำให้หลุดออกมาได้ผู้กองก็เลยบอกลูกว่าขอไปเที่ยวบางแสนแป๊บเดียวแล้วขอไปขอขับรถไปที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองได้ไหมนะคะลูกๆก็ตกลงนะคะแล้วลูกๆเนี่ยจริงๆพยายามจะเบรกผู้กองให้พอได้แล้วแต่ว่าดูน้องลูกคลื่นนะคะเป็นตัวที่รีบวิ่งไปดูเลยนะคะว่าลูกแมวเนี่ยที่เขาพูดถึงเนี่ยอยู่ตรงไหนเราได้เจอนะคะแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้วันนั้นที่เราไปเนี่ยดูแล้วเขาดุเขาห่วงตัวเขาไม่ให้จับแน่นอนแน่นอนก็เลยกลับบ้านไปวางแผนก่อนนะคะแล้วอีกสัปดาห์ต่อมาเนี่ยผู้กองก็ขับรถไปที่จากอยุธยานะคะไปอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองโดยวันนี้ไปพร้อมพี่ยุ้ยนะคะซึ่งผู้กองเนี่ยจ้างพี่ยุ้ยไปดักเลยนะคะแล้วก็ไปพร้อมกับหลานหลานสาวของผู้กองก็คือน้องซันนี่หรือว่าน้องรัตวันนะคะตอนที่เราไปถึงเนี่ยประมาณสักสี่โมงเย็นนะคะพี่ยุ้ยก็จัดการทุกอย่างเลยนะคะนี่คือแม่สายแก้วนะคะมานั่งลับๆล่อๆจริงๆแล้วเนี่ย ตามที่เขาบอกเรามาเนี่ยนะคะตตอนแรกเนี่ยพี่พี่ยุ้ยตัวนี้คือพ่อปลาดุกในขณะที่วิ่งอยู่ในปั๊มน้ำมันแห่งนั้นนะคะพ่อปลาดุกเนี่ยออกมาเพราะผู้กองเนี่ยเปลี่ยนเหยื่อพี่ยุ้ยเนี่ยใช้อาหารเปียกในการดักน้องแมวผู้กองเนี่ยวิ่งเข้าไปตลาดเพื่อไปซื้อปลาดุกย่างพอได้ปลาดุกย่างมาเท่านั้นแหละทุกอย่างสำเร็จได้โดยง่ายดายนะคะทั้งพ่อปลาดุกเอ๋ยแต่ทีนี้พอจับได้แล้วเนี่ยพอมาเช็คกันเนี่ยนะคะน้องแมวเป็นน้องแมวตัวใหญ่เนี่ยเป็นเพศผู้หมดเลยแล้วลูกแมวสองตัวเนี้ยแม่อยู่ไหนก็เลยเอาลูกแมวเนี่ยมาล่อแม่ทรายแก้วปรากฏว่าเราเกือบกลับบ้านไปโดยที่ไม่ได้แม่แมวแล้วนะคะถ้าพี่ยุ้ยไม่เช็คก่อนเนี่ยนะคะก็จะได้แมวเพศผู้ก็คือพ่อปลาดุกแล้วก็คือน้องเจฟฟีน่าซึ่งเป็นเพศผู้แล้วก็ลูกแมวสองตัวก็คือลูกเดือนกับลูกดาว แต่พอพี่ยุ้ยมาเช็คนะคะ ก็เลยกลับไปเอาลูกเดือนลูกดาวเนี่ย เอ่อ เอาลูกแมวเนี่ยไปดักเอาแม่สายแก้วกลับมาได้ครบกันทั้งหมดนะคะ แต่พอผู้กองรับมาเนี่ยนะคะ ก็อยู่มาสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็จ้างเจ้าที่ที่โรงพยาบาลมาดักน้องๆ เพื่อจะเอาไปตรวจคัดกรองโรคทุกโรคนะคะ เพื่อจะเอาน้องๆเนี่ยเข้าไปรวมกับกลุ่มแก๊งใหญ่ในบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องตรวจก่อนว่าน้องเป็นเอดส์ไหม เป็นลิวคีเมียไหม เป็นฟิปไหม เป็นหัดไหมนะคะ ซึ่งเป็นโรคหลักๆของแมว ซึ่งเป็นโรคที่อันตรายมากๆนะคะ ระหว่างที่เราได้แก๊งเนี้ยมานะคะ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีจากประเทศอังกฤษนะคะ เห็นว่าผู้กองเนี่ยมีแมวมากเกินไปแล้ว และบ้านเนี่ยเริ่มคับแคบลงแล้วนะคะ ก็เลยจะต่อเติมบ้านให้ผู้กองเพื่อจะให้น้องแมวเนี่ยมีพื้นที่กว้างขึ้นนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่ผู้กองติดต่อขอรับจากผู้หญิงคนหนึ่ง อ่า วันที่เราขึ้นไปที่ปั๊มน้ำมันกับลูกๆเนี่ย เราเจอน้องเปลือกหอยด้วย น้องเปลือกหอยเป็นตัวเดียวที่เชื่อง แต่เราเนี่ยก็เลยยังไม่ตัดสินใจทำอะไร เพราะว่าเขาเป็นคอกเดียวกันให้เขาอยู่กันไปก่อน แต่ปรากฏว่ามีผู้หญิงใจดีท่านหนึ่งเนี่ยรับน้องเปลือกหอยไป ก็เลยขอติดต่อรับคืนน้องเปลือกหอยมา ซึ่งผู้หญิงคนท่านนั้นก็ให้ แต่ว่าโชคร้ายต่อมาน้องเปลือกหอยเนี่ย อ่าเป็นโรคหัดนะ แล้วก็จากไปพร้อมกับน้องอีหยังวะ แล้วก็น้องคิดฮอดนะคะ ครั้งเนี้ยเราพยายามที่สุดแล้วให้น้องๆเนี่ยจากไปน้อยที่สุดนะคะ ซึ่งการเป็นหัดเนี่ยบางบ้านเนี่ยจากไปทั้งบ้านหรือว่าครึ่งบ้านเลยนะคะ บ้านเราเนี่ยทีมคุณหมอเนี่ยพยายามช่วยนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยสูญเสียน้องแมวไปสามตัว ซึ่งเราก็เสียใจมากๆนะคะ เลขหกสิบเก้านะคะ ก็เลยจะเป็นพ่อปลาดุกตัวนี้นะคะ ที่อยู่กับเรา แล้วหมายเลขเจ็ดสิบก็คือแม่สายแก้วนะคะ ตอนนี้เราก็ปล่อยทั้งสามตัวที่อยู่เนี่ยรวมกับน้องๆได้แล้ว หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ก็คือน้องลูกดาวนะคะ มาดูกันต่อนะคะ ว่าแมวตัวที่เจ็ดสิบสองในบ้านเราเนี่ยจะเป็นใครนะคะ วันหนึ่งเนี่ยผู้กองก็ขับรถจากบ้านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยจะไปหาพ่อกับแม่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะ ระหว่างที่ขับรถไปเนี่ยก็เจอรถกระบะคันหนึ่งบรรทุกน้องแมวเนี่ยใส่กรงไว้ท้ายรถกระบะนะคะ ไม่มีอะไรคุมเลยนะคะ แล้วก็สงสัยว่าเขาจะบรรทุกน้องแมวไปไหนก็ขับตามจากอ่าสะพานข้ามแม่น้ำตรงศูนย์ศิลปาชีพบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยตามไปจนถึงบางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะเพื่อจะอยากจะถามว่าเขาจะเอาน้องแมวไปไหน
ไปไหนอะลูกฮะ อืมหนูไปไหนกัน ไปไหนกันลูกหืมไปไหนอะลูกฮะ
ก็รอเจรจากับเจ้าของนะคะ
อืมหนูไปไหนกัน
จนทะเลาะกันเรียกว่าคุยกันเสียงดังจน
ไปไหนกันลูกหืม
อ่า คนแถวนั้นน่ะลงมาช่วยผู้กองด้วยนะคะ เพราะว่า อ่า คนใครเห็นใครก็รับไม่ได้นะคะ การขนน้องแมวแบบเนี้ย น้องแมวเป็นสัตว์ที่ขี้ตกใจแล้วก็ตกใจง่าย ทั้งที่เบาะหลังคนขับเขาเนี่ยในรถเนี่ยเขาก็ขับรถมาคนเดียว แล้วในรถเนี่ยก็ว่างนะคะ เขาก็เลยตัดสินใจอ่า ไม่ คงไม่อยากมีเรื่องนะคะ เพราะผู้กอง อ่า อยากจะเชิญเขาไปคุยที่โรงพัก เขาก็เลยตัดสินใจยกน้องแมวสามตัวนั้นให้ผู้กองนะคะ ซึ่งในคืนนั้นน่ะ พอ พอยกน้องแมวสามตัวนั้นขึ้นมาใส่รถผู้กองเนี่ย ผู้กองก็ขับรถกลับมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากลับบ้านเลยนะคะน้องแมวสามตัวเนี่ยหลับเป็นตายเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาโกหกผู้กองว่าเขาขับรถเนี่ย พาน้องแมวมาจากจังหวัดสระบุรีนะคะพอผู้กองลงคลิปเล่าเรื่องราวไปเนี่ยก็มีผู้หญิงที่ทำงานร้านกาแฟที่ตำบลจอหอจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยติดต่อผู้กองมาบอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้ขนน้องแมวไว้ท้ายรถแบบนี้ตั้งแต่ประมาณตอนบ่ายโมงครึ่งแล้วก็ขนมาจากจังหวัดนครราชสีมาตากแดดไปแบบนี้นะคะแล้วก็พยายามที่จะพูดคุยขอน้องแมวกับเขาแล้วแต่เขาไม่ให้นะคะซึ่งผู้หญิงที่ทำงานร้านกาแฟสองสามท่านนะคะนั้นก็รับไม่ได้เหมือนผู้กองน้องแมวสามตัวนี้นะคะต่อมาเนี่ยผู้กองก็ตั้งชื่อน้องว่าน้องก้านมะยมนะคะน้องมะขามหวานนะคะแล้วก็น้องมะเขือเทศซึ่งเป็นแมวเป็นแมวพันธุ์วิเชียรมาศแล้วต่อมาเนี่ยน้องมะเขือเทศเนี่ยนะคะก็พอผู้กองจะตรวจคัดกรองโรคแมวทุกตัวที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสามตัวนี้ก็ถูกตรวจเช่นเดียวกันปรากฏว่าน้องมะเขือเทศเนี่ยป่วยเป็นลิวคีเมียแต่บ้านเราเนี่ยมีโซนของน้องแมวที่ป่วยเป็นลิวคีเมียอยู่แล้วนะคะน้องมะเขือเทศเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในโซนของกลุ่มแก๊งที่ป่วยเป็นลิวคีเมียแต่น้องมะเขือเทศเนี่ยเป็นแมวที่ดื้อมากไม่ยอมกินยาไม่ยอมกินอาหารนะคะพอภูมิตกเนี่ยเราป้อนยาป้อนอาหารยังไงเนี่ยเขาก็ไม่ยอมรับก็เลยทำให้ต่อมาเนี่ยน้องมะเขือเทศก็จากเราไปนะคะที่เราช่วยเหลือแมวมาหรือว่าเก็บแมวที่เป็นแมวจรมาเราจะตรวจโรคแบบนี้ทุกตัวเลยนะคะตรวจอ่าตรวจเอดส์ตรวจลิวคีเมียตรวจ
นะคะ
เอฟ ไอ พี ตรวจหัดนะคะเพราะว่าถ้าหากไม่ตรวจเนี่ยนะคะการที่เอาน้องแมวเหล่านี้ไปรวมกับน้องแมวกลุ่มใหญ่ในบ้านเราเนี่ยจะทำให้ไปแพร่เชื้อโรคนะคะเพราะฉะนั้นหมายเลขเจ็ดสิบสองก็คือน้องก้านมะยมของเรานี่เองนะคะซึ่งต่อมาเนี่ยน้องก้านมะยมเป็นน้องแมวเพศผู้ที่ยังไม่ได้ทำหมันนะคะแล้วหมายเลขเจ็ดสิบสามนะคะก็คือน้องมะขามหวานส่วนน้องก้านมะยมเนี่ยไม่ได้ทำหมันแล้วส่วนแม่ปิดจ๊อบเนี่ยผู้กองลืมทำหมันนะคะเพราะว่าแม่ปิดจ๊อบเนี่ยที่ผู้กองเล่าไว้ใน อี พี ที่สามเนี่ยก็คือเป็นแมวที่เขามีความเชื่อว่าทำหมันแล้วเป็นบาปนี่คือน้องลูกคลื่นนะคะพอรู้ว่าแม่ปิดจ๊อบท้องเนี่ยก็เอาอกเอาใจกันใหญ่เลยนะคะ แล้วตอนที่ไปรับแม่ปิดจ๊อบกลับมาเนี่ยแม่ปิดจ๊อบเนี่ยก็ท้องมาด้วยนะคะซึ่งผู้กองไม่ทราบเลยแล้วก็เขาก็แท้งออกมาเป็นลูกน้อยสามตัวนะคะแล้ว บวกกับผู้กองเนี่ยพอรับน้องก้านมะยมมาซึ่งยังไม่ได้ทำหมันแล้วแม่ปิดจ๊อบเนี่ยลืมทำหมันก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยมาเกิดความรักกันแล้วก็เกิดลูกน้อยสองตัวนี้ขึ้นมาก็คือน้องก้านกล้วยกับน้องชบาแก้วนะคะส่วนตอนนี้ทั้งทั้งคู่ทั้งน้องก้านมะยมแล้วก็น้องปิดจ๊อบเนี่ยก็ถูกทำหมันเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วทั้งคู่ทั้งคู่นะคะแล้วก็ลูกน้อยสองตัวเนี้ยอ่าน้องชบาแก้วเนี่ยทำหมันเรียบร้อยไปแล้วแล้วส่วนน้องก้านกล้วยเนี่ยรอทำหมันในเดือนนี้นะคะหมายเลขเจ็ดสิบสี่นะคะน้องก้านกล้วยเป็นน้องแมวเพศผู้นะคะบางท่านบอกว่าท้องหรือเปล่าไม่ได้ท้องนะคะอ้วนส่วนหมายเลขเจ็ดสิบห้าก็คือน้องชบาแก้วเป็นน้องแมวเพศเมียนะคะซึ่งเป็นอ่าเป็นผลพวงจากการที่ผู้กองลืมทำหมันแม่ปิดจ๊อบของเขานะคะก็เลยทำให้มีลูกน้อยน่ารักน่ารักสองตัวนี้ออกมาหมายเลขเจ็ดสิบหกนะคะก็คือน้องมะละกอตัวนี้นะคะก็น้องมะละกอตัวนี้มีที่มาจาก หลังหนึ่งที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะ ซึ่งมีคุณตาท่านหนึ่งอายุ แปดสิบห้า แล้ว ซึ่งท่านก็เป็นคนรักสัตว์แล้วนะคะ แล้วเลี้ยงน้องหมา สิบสาม ตัว น้องแมวเนี่ย สี่ ตัว แล้วคนที่เล่าเรื่องราวให้เรื่องนี้ให้ฟังนะคะ บอกว่าเขาเหลือน้องแมวอยู่เพียงตัวเดียวเท่านั้น อีก สาม ตัวเนี่ยคาดว่าจะโดนงูเหลือมกินไปแล้วนะคะ แล้ววันที่ไปเนี่ยก็เจอน้องแมวอยู่เพียงตัวเดียวจริงๆ ส่วนน้องหมาเนี่ยวันนั้นที่เราขึ้นไปเนี่ยเราก็เอาอาหารเม็ดเนี่ยไปให้ไว้ เจ็ด กระสอบนะคะ แล้ว หลังจากผู้กองรับน้องมะละกอมาสักห้าวันเนี่ยนะคะ ลุงถ่อเจ้าของของน้องมะละกอเนี่ย แล้วก็น้องหมาอีก สิบสาม ตัวเนี่ยก็จากไปนะคะ ในส่วนน้องหมาเนี่ยนะคะ เมื่อวันสองวันนี้เอง คุณหมอก็ติดต่อผู้กองมาบอกว่ามีน้องหมาตัวหนึ่งของลุงถ่อเนี่ยเป็นมะเร็งที่อวัยวะเพศนะคะ ซึ่งผู้กองก็บอกให้คุณหมอรักษาได้เลย แล้วคุณหมอก็เข้าไปทำหมันน้องหมาในของบ้านลุงถอเนี่ยบางส่วนแล้ว แล้วส่วนลุงถอเนี่ยมีลูกนะคะ แต่ว่าลูกไม่สนใจที่จะดูแลน้องหมาน้องแมวต่อไปนะคะ ส่วนน้องมะละน้องแมวเนี่ยไม่เหลือละ น้องมะละกอนะผู้กองก็ไปรับมาวันที่ขึ้นไปที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตรวจโรคเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปลอดภัยสามารถอยู่รวมกับกลุ่มใหญ่ได้เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องมะละกอนะคะ ตัวที่ เจ็ดสิบหก ต่อมาเนี่ยก็ไม่ได้คิดเลยว่าจะเจอน้องแมวตัวที่ เจ็ดสิบเจ็ด อีกนะคะ ก็คือน้องสปาเกตตี้ตัวนี้เป็นน้องแมวที่มาจากไหนไม่ทราบนะคะ แล้วก็บังเอิญเจอกันประมาณช่วงสองทุ่มหลังจากที่ผู้กองพาน้องแมวที่บ้านเนี่ยไปหาหมอนะคะ แล้วก็เจอน้องตัวนี้นะคะ วิ่งอยู่หน้าโรงพยาบาล แล้วก็อ้อนคนนั้นคนนี้ แล้วก็พยายามจะวิ่งเข้าไปในโรงพยาบาล วิ่งขึ้นหลังคารถของคนที่พาน้องแมวมาหาหมอนะคะ ซึ่งวันแรกเนี่ยผู้กองก็ไม่ได้ตัดสินใจรับ อุ้มเข้าไปถามคุณหมอในโรงพยาบาลว่าน้องแมวตัวนี้มายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เลยบอกน้องแมวตัวนี้ไว้ว่าอ่าเดี๋ยวขอเช็คก่อนแล้วกันนะคะ ว่าถ้าหากไม่มีบ้านจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารับน้องไปเลี้ยงนะคะ สุดท้ายผู้กองก็ไปรับน้องตามสัญญานะคะ แล้วก็เช็คแล้วว่าน้องเนี่ยไม่มีเจ้าของ แล้วลงคลิปไปหลายแพลตฟอร์มแล้วเนี่ย บางคนบอกว่าสีสวยอยากจะรับจังเลย อยากจะรับไปเลี้ยงจังเลย แต่พอผลตรวจเลือดออกมาเนี่ยน้องสปาเกตตี้เนี่ยเป็นลิวคีเมีย ไม่มีเสียงไหนสายไหนติดต่อมาขอรับน้องสปาเกตตี้แต่อย่างใดเลยนะคะ แล้วทีนี้ผู้กองก็ จำเป็นจะต้องเลี้ยงน้องสปาเกตตี้ตัวนี้ต่อไปด้วยความรักแหละนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของน้องแมวครบ เจ็ดสิบเจ็ด ตัวแล้วนะคะ ในสังกัดบ้านผู้กองแขกกับแมวจรนะคะ ทีนี้ถ้าท่านใดเนี่ยอยากทราบว่าน้องแมวในบ้านผู้กองแขกเนี่ยมีใครบ้าง ก็สามารถย้อนกลับมาดูคลิปนี้นะคะ ทั้ง สี่ อี พี นี้เลยนะคะ คลิปชื่อว่าแนะนำตัวแมวในสังกัดนะคะ มี อี พี ที่หนึ่ง ถึง อี พี ที่สี่ จะเล่าเรื่องราวแล้วก็ชื่อของน้องๆนะคะ ครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด ตัว แล้วก็มีประวัติย่อๆให้นะคะ แล้วก็สำหรับน้องสปาเกตตี้ตัวนี้เป็นน้องแมวเพศเมียนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้ น้องสปาเกตตี้ตัวนี้นะคะ จะเป็นของเล่นหรือว่าจะเป็นทรายแมวหรือว่าอาหารสำหรับน้องแมว อาหารเปียกอาหารเม็ด หรือว่าอาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะ สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งแล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นความคิดเห็นแรกนะคะ หรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ
เอาลงมา เอาลงมา ขึ้นไปได้ไง ลงมา ลงมาเร็วเร็วเร็วลงมา ลงมา ลงมา ชบาแก้ว ไปนอนอยู่กับลูก อยู่กันเนาะ